ปัจจุบันข้อพิพาททางแพ่งและข้อพิพาททางอาญาเกิดขึ้นเป็นจำนวนมาก กลายเป็นความขัดแย้งกระทบต่อเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2557 เป็นต้นมา รัฐบาลโดยการนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา จึงผลักดันให้นำกระบวนการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทมาใช้ในการยุติหรือระงับข้อพิพาทโดยคำนึงถึงความยินยอมของคู่กรณีเป็นสำคัญ เพื่อลดปริมาณคดีขึ้นสู่ศาลลดงบประมาณแผ่นดิน และเสริมสร้างสังคมให้อยู่ร่วมกันอย่างปกติสุข ตามยุทธศาสตร์ชาติด้านการปรับสมดุลและพัฒนาระบบการบริหารจัดการภาครัฐ ในประเด็นยุทธศาสตร์การส่งเสริมระบบยุติธรรมทางเลือก ระบบยุติธรรมชุมชน การมีส่วนร่วมของประชาชนในกระบวนการยุติธรรม พระราชบัญญัติการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทพุทธศักราช 2562 มีผลบังคับใช้เป็นกฎหมายโดยสมบูรณ์เมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน 2562 ให้หน่วยงานของรัฐ พนักงานสอบสวน และศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชน ไกล่เกลี่ยข้อพิพาททางแพ่งที่มีทุนทรัพย์ไม่เกิน 5 ล้านบาท ข้อพิพาททางอาญาความผิดอันยอมความได้ ความผิดลหุโทษ อันเป็นความผิดส่วนตัวไม่กระทบต่อส่วนรวม และความผิดที่มีโทษอย่างสูงไม่เกิน 3 ปี ให้ยุติหรือระงับข้อพิพาทมีสภาพบังคับตามกฎหมาย สอดคล้องกับรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ที่บัญญัติให้รัฐพึงจัดระบบการบริหารงานในกระบวนการยุติธรรมทุกด้าน ให้มีประสิทธิภาพเป็นธรรมไม่เลือกปฏิบัติ และให้ประชาชนเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมได้โดยสะดวก รวดเร็ว ไม่เสียค่าใช้จ่ายสูงเกินสมควร จากการที่รัฐบาลปัจจุบันให้ความสำคัญกับการส่งเสริมระบบยุติธรรมทางเลือก ระบบยุติธรรมชุมชน และการมีส่วนร่วมของประชาชนในกระบวนการยุติธรรม ส่งผลให้ในปีพุทธศักราช 2562 สามารถลดปริมาณคดีขึ้นสู่ศาลกว่า 5,540 เรื่อง ช่วยลดค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานกระบวนการยุติธรรมของประชาชนได้มากกว่า 329 ล้านบาท อีกทั้งกระทรวงยุติธรรมได้ร่วมมือกับสถาบันพระปกเกล้าสำนักงานศาลยุติธรรม สำนักงานตำรวจแห่งชาติ จัดฝึกอบรมเพื่อขึ้นทะเบียนผู้ไกล่เกลี่ยไปแล้วจำนวนกว่า 2,200 คน นอกจากนี้ยังได้บูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานของรัฐและสถาบันการศึกษาจำนวน 25 หน่วยงาน เพื่อสร้างการรับรู้ส่งเสริม และพัฒนาด้านวิชาการ วิจัย เพื่อพัฒนาเทคโนโลยีสารสนเทศ เชื่อมโยงและแลกเปลี่ยนข้อมูลด้านการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทให้เป็นระบบและมาตรฐานเดียวกัน ในวันนี้หน่วยงานภาครัฐได้ร่วมมือกับภาคประชาชนในนาม ศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชน เดินหน้าลดความเหลื่อมล้ำ สร้างความเป็นธรรมให้สังคม ด้วยการส่งเสริมและขับเคลื่อนการดำเนินการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทเพื่อให้ประชาชนเกิดความเชื่อมั่น และเข้าถึงความยุติธรรมได้อย่างเสมอภาคในทุกพื้นที่ ลดปริมาณคดีขึ้นสู่ศาลลดผู้ต้องขังในเรือนจำนำความสมานฉันท์สู่สังคมไทยอย่างยั่งยืน